เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mario Kart 8 นะฮะบน Wii U ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในการแข่งขันออนไลน์นะครับผมนี่ก็เป็นครั้งที่2นะที่ผมแข่งขันนะฮะตอนนี้เราอยู่กัน6คนนะครับ กำลังเลือกด่านนะครับผม การแข่งออนไลน์ก็มีการเก็บ ranking เก็บคะแนนนะครับการที่เราผมได้ที่2มาได้มา19คะแนนนะฮะ จึ๊งนี่ไงนะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าต้องยังไงนะถึงจะ ได้อย่างนั้นนะฮะตอนนี้ผมก็ไลฟ์อยู่ที่ mylife.in.th ด้วยนะครับ ติดฟันเยอะ ตายฮะไอ้จัสตินเนี่ยครั้งที่แล้วไม่ชนะผมผมเสียใจกับเขามากทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ แล้วแซงผมในจังหวะสุดท้าย แย่มากนะฮะ ระบบออนไลน์หาได้เร็วมากเลยนะครับผมเร็วมากๆเลยนะฮะก็ มีเพื่อนเล่นตลอดแน่ๆนะครับ ระบบความแหลกไหมไม่ค่อยแหลกนะฮะสำหรับการเล่นออนไลน์ทั้งที่แบบลิงก์ไปอเมริกานะฮะ ชึบ ชึบมา โอ้แม่งหลบได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโดนแล้วนี่ <laughs> เอาละฮะ มันต้องมี human error ถ้าเล่นกับคอมอะคอมมันเก่งมันหลบได้หมดนะเล่นกับคนนี่สิเอ้าผมกดพลาดนี่ไง human error ลงละลงละ ชึบโอ้โหไม่โดนนะไม่โดนผมหรอกไม่ได้กินผมหรอก นี่ไงเอาไป เอาเช็ดแค่กดผิดจะกดถอยหลังไม่เป็นไรผมขึ้นละไปละไม่อยู่ละ เก็บไอ้จัดตินมึง ไปตรงกลางเหรอมันบินเอาฮะ ไม่เป็นไรผมได้เต่าแดงมาแล้ว มีปัญหาแน่จัดติน มีอะไรมาแก้ไหม ไม่มีก็ตายซะ ชึบ หักมา10อันแล้วครับ เอาละไป ไหลลงให้เร็วนะฮะ เกือบไปแล้วนะครับเมื่อกี้ถ้าลงไปที่คงโดนไปแล้ว เอ้ยเจ้า เอ้ย เอ้ยโอ้โห ผ่านหน้าไป ตกใจหมด ผมไปตรงกลางบ้างดีกว่าลองบ้างอยากรู้อยากเห็นกับเขาบ้างนะฮะ เอาให้สุดทาง เอาละครับไปครับ นำห่างหรือเปล่าไม่รู้นะ รู้แต่ว่าต้องทำให้ดีที่สุดละ ถ้าพลาดมาก็คงซวยเหมือนกัน ชึบ เอาครับไปฮะ สุดท้ายแล้วจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ไม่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  ไม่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  เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้ยเกือบร้องเกือบร้องนะครับเกือบร้องเกือบร้องทีเดียวเกือบร้องทีเดียว ก็ได้ที่หนึ่งมาแล้วฮะตอนนี้ก็มันจะไม่เหมือนกับแข่งกับคอมไงคือแข่งกับคอมคือจบเลยใช่ไหมแต่อันนี้ต้องรอแข่งให้หมดก่อนนะฮะ อุ้ยเป็น1,035แล้วครับสบายตัวแล้วฮะ ที่เป็นสีทองคือใช้วีโหมดเล่นแล้วใส่พวงมาลัยนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เอาครับ ยังอยู่อ้าวออกไปอีก2คน เครียดไง เล่นนี่ดีกว่า TikTok คอก นี่ฮะ มีคนใจเดียวกับเราครับ มันออนไลน์สูงสุดได้ถึง12คนนะฮะ ตาแรกที่ผมเล่นรู้สึกว่าจะ10คนถึงไหม10หรือ9คนนี่แหละ เราใจใช้ได้ฮะ แต่ยังไงแข่งออนไลน์ก็เร้าใจกว่าแข่งกับคอมอยู่แล้วนะครับผม ตัวละครยัง unlock ไม่ครบเลยมาเล่นกับออนไลน์แล้ว แต่ผมมั่นใจในโยชิผมครับโยชิผมโหดผมเชื่อ ผมรักโยชิที่สุดนะฮะ ตัวละครที่ผมชอบมากเทพซ่าสุดๆ เฮ้ยจะไปละ ปึ๊บหย่อนลงก่อน ชึบมาละ มา นี่ ด่านนี้ไม่ได้กินผมหรอกเขาโดเขาบอก ยังโหด เอาเว้ย เอ้ยชึบโดดตรงนี้ ชึบเอาละครับทางนี้ได้ชึบเลี้ยวขวา เอ้ย นะครับ ชึบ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 ล่อนลงครับ นี่ขวา ซ้าย ซ้าย ขึ้นทางนี้ yeah เอาละ รอบสุดท้ายครับ จะสบายหรือเปล่า แต่ข้างหลังนี่สตาร์อุ้ยเฮียไม่มีเต่าฟ้าผมเห็น ในจอล่าง เดี๋ยว มึงเอาจริงดิอย่าใช้นะเว้ยอย่าใช้นะเว้ย โอ้โห มึงจะใช้นะเว้ย ยังไม่ใช้มันยังไม่ใช้มันยังไม่ใช้ ยังไม่ใช้ ดีมากยังทำตัวดีอยู่ ไป ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายละ อย่าเพิ่งใช้มันใช้แล้วมันใช้แล้วเต่าฟ้าเต่าฟ้ามันมึงมาใช้อะไรตอนนี้เนี่ย แต่ผมเข้าเส้นไปแล้วฮะ <sighs> โอ้โหเกือบตาย <laughs> ที่สองก็ตามผมมาติดๆเลยนะจะตินเก่งพอสมควรเลย แต่ไม่น่าได้แดกผมนะ เอากันอีก สักตานะฮะ อ้าว ยังอยู่กันสี่คนนึกว่าออกกันไปหมดแล้วไม่เล่นด้วยกันอ้าวไปแล้วหนึ่ง เหลือกันอยู่3คนอ่ะเดี๋ยวก่อนเล่นอีกสักตา นะครับผมก่อนที่จะปิดคลิปไหนๆก็ไหนๆละ นะครับผม เอาดันผมเอาดันผม เย่ได้ฮะ อยากเล่นด่านอย่างเงี้ยชอบ จัสตินไปแล้วครับ นี่แรงสูงกันทั้งนั้นเลยนะฮะสองคนนี้ รู้สึกอันนี้ถ้าเกิดแพ้จะโดนลบแต้มนะตรงกลางไม่น่าจะได้ไม่น่าจะเสียอะไรหรือเปล่า 3 2ตอนนี้ผมโหลดเกม The Legend of Zelda ไปด้วยอยู่นะฮะ ชึบ ถ้าอย่างนี้นี่ จะพยายามทำ Mario Kart Tuesday เลย <laughs> น่าสนใจนะไม่รู้ว่าอยากจะดูกันหรือเปล่า คือแบบทำคลิปย้อนหลังทุกวันอังคารเจอกันแน่นอนอะไรเงี้ย มาเล่นออนไลน์อะไรเงี้ยผมว่าผมชอบนะ แต่ไม่แน่ฮะอาจจะแบบเป็นอารมณ์เห่อหมอยตอนนี้ โอ้โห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  เอาละไปละ อย่าทำกูอย่าแม่งยิงชิบหายไว้ปวกหมดใครวะ สุดท้ายตัวมาริโอผู้หญิงเล่นมาให้ตัวผู้หญิงปะ ไม่แน่ใจนะ แต่ที่หนึ่งแม่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อย่าแดก เข้าผิดทางครับ ตายละ เอ้า พลาดบ่อยแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่โหลก็พอ ด่าดิ เสือกเลือกมาเองด้วยนะ ต้องหลบครับต้องหลบพิรันย่าก่อน พิรันย่าแพง เอาเว้ย พยายามตามคิดว่าผมจะทันที่หนึ่งปะ ถ้าข้างหลังแม่งได้เห็ด3 อันมา ถ้าผมทันที่หนึ่งนะ โอ้โอ้โอ้ เข้าใกล้เกิดเข้าไปพร้อมเราอยู่ไกลได้ นั่นไงที่หนึ่ง เฮ้ยผมว่าผมมีสิทธิ์อยู่ อ๋อที่หนึ่งเป็นผู้หญิงครับ ไม่ให้เทลไม่ให้ ต้องวัดกันแล้วฮะดาวท้าย น่าจะพลาดอะไรสักอย่างนะถึงมาอยู่กับผมเนี่ย เอ้ยโอ้โหเกือบ ริบกันตูดไหมฮะ ฮึบ เอาเว้ย ข้างหลังได้ดาวหลังสุดได้ดาวข้างหลังเรามันไม่ได้อะไรเลย มึงอย่าได้อะไรแปลกๆมาแล้วกัน ได้หินแดงได้มันได้ ชิลแดง อย่าเลี้ยวดีโอ้แม่งเลี้ยวดี โอ้แพ้จังหวะสุดท้าย เอาละครับเอ้าหมีเวลาเปิดไฟตาไม่เป็นไฟเว้ย เอาละครับก็เป็นตาสุดท้ายไปเอ้ยเมื่อกี้ผมบวกหรือผมลบอ่ะผมมองไม่ทันนะครับไม่เป็นไรนะฮะไม่ได้ซีเรียสอะไรน่าจะลบนะถ้าที่ดูแล้ว เอาครับขอบคุณทุกคนมากสำหรับคลิปนี้นะ น่าเสียดายแพ้แล้วนะครับผมโอเคครับ บวกใช่ไหมเมื่อกี้บวกโอเคขอบคุณในแชทด้วยที่บอกนะเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายจ้า